มาดูรถ เอส ยู วี ห้า รุ่น ราคาไม่ถึงแสน ราคาหลักหมื่น ดีกว่าคุณขับมอไซค์รุ่นแรกครับ Ford Escape ประมาณปี สองพันสี่ เป็นต้นไปนะครับ ราคาตอนนี้ถูกสุดนะครับ ที่ผมเจอราคาประมาณ ห้าหมื่น กว่าบาท ดีกว่าคุณขับมอไซค์ซ่อมไม่แพงไม่ถูก เพราะเนื่องจากว่าอะไหล่ตอนนี้เยอะมากนะครับ น่าใช้รุ่นที่ สอง ครับ Mazda Tribute นะครับ ประมาณปี สองพันสี่ สองพันห้า นะครับ ถึงประมาณปี สองพันเจ็ด เป็นพี่น้องกับตัว Ford เลย ราคาพอๆกัน ราคาบวกลบ ห้าถึงหกหมื่น ตอนนี้มีเต็มตลาด Facebook เลย ทั้ง สอง รุ่นซื้อมาแนะนำอย่างแรกดูเครื่องยนต์ก่อนนะครับ เตรียมเงินไว้ซ่อมเลย เอามาติดแก๊สทนๆเลยนะครับ รุ่นที่ สาม ใหม่หน่อยนะครับ เป็น Proton Evora ตัวรถนะครับ เป็น เจ็ด ที่นั่งจริงๆ ไซส์เดียวกับ Toyota Wish หรือ Space Wagon เลย ตอนนี้ราคาถูกสุดที่ผมเจอในอินเทอร์เน็ตนะ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับ เท่ามอไซค์เลย แต่คุณได้รถ เอส ยู วี นะ Proton เป็นรถสัญชาติมาเลเซียนะครับ ก็ทำใจเรื่องอะไหล่แต่ถามผมว่าตอนนี้ในคลับก็มีอะไหล่อยู่ ราคาเนี่ยมันพอจับต้องได้นะครับ เก็บเงินสดซื้อ